คุณผู้ชมครับแม้หลายคนจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ได้ตื่นตระหนกนะครับยังคงใช้ชีวิตตามปกติอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานจากคุณจักรเพชรกุลทองครับ
หลังเหตุระเบิดเกิดขึ้นไม่ถึง1ชั่วโมง ประชาชนหลายคนที่ทราบข่าวยังคงใช้บริการระบบขนส่งมวลชนตามปกติทั้งรถไฟฟ้า MRT และรถไฟฟ้า BTS โดยเฉพาะที่สถานีสวนจตุจักรยังเป็นจุดที่มีผู้โดยสารใช้บริการจำนวนมาก เช่นเดียวกับประชาชนที่ทราบข่าวผ่านทางโทรทัศน์ หลายคนรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ทีมข่าว True 4 U ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ไปยังจุดเกิดเหตุพบว่า แม้บางสถานีจะอยู่ใกล้กับสี่แยกราชประสงค์ แต่ก็ยังมีประชาชนใช้บริการเหมือนเช่นทุกวัน เวลา 20:40 น.นะครับ การให้บริการของระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครยังคงให้ตามปกตินะครับ ประชาชนยังคงเดินทางมาที่สถานีรถไฟฟ้าสยาม และไม่ตระหนกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ 1 ชั่วโมงกว่าที่ผ่านมานี่เองครับ หลังเกิดเหตุตำรวจยังคงเร่งหาเบาะแสและวัตถุพยานใกล้เคียงในที่เกิดเหตุ รวมทั้งสนธิกำลังกับทหารดูแลความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบ ถอยไปครับ เมื่อช่วง 21:30 น.ที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้พบชิ้นส่วนสำคัญที่อาจมีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่นั้นได้นำไปตรวจสอบแล้ว ส่วนสถานการณ์ในขณะนี้ยังคงกันเป็นพื้นที่อันตรายไม่ให้ประชาชนเข้าไปในบริเวณใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้บางคนต้องสูญเสียคนในครอบครัว เช่นญาติผู้เสียชีวิตคนนี้ต้องเสียน้องสาวที่กำลังพาเพื่อนชาวฮ่องกงมาเที่ยวในย่านราชประสงค์
น้องสาวพี่เสีย เขาพาเพื่อนฮ่องกงเขามาไหว้พระ ยังไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้คุยอะไร
ขณะที่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กได้โพสต์สติกเกอร์ให้กำลังใจและแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดด้วยข้อความต่างๆ ซึ่งมีการแชร์สติกเกอร์ดังกล่าวเพื่อเป็นการให้กำลังใจและแสดงความไว้อาลัยอย่างมากมาย จตุพร อัฐโยโคถ่ายภาพจากเพชรกุลทอง True 4 U รายงาน